นะครับก็ต้องบอกว่าในตัว TRME เนี่ยสิ่งที่ได้จากตัวเองก่อนละกัน นั่นคือเราเป็นเหมือนผลลัพธ์จากโปรแกรมที่ได้เข้ามานะครับซึ่งพอเราเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนี้เนี่ยคือไปไหนเนี่ยคนก็ถามทำอะไรมาทำยังไงบอกเคล็ดลับได้ไหม ผมว่าจุดเหล่านี้ครับสิ่งที่คนอยากรู้เขาอยากรู้จากไหนเขาอยากรู้จากการเปลี่ยนแปลงของเราถูกปะถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่มีใครมาอยากรู้หรอกถูกไหมแต่ว่าพอเราเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น หลาย ๆ คนเขาก็อยากจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาถามคำถามมา เรามีสิ่งที่เราเรียกว่าคำตอบให้เขาครับ และคำตอบเนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นตัวที่สามารถสร้างอีกหนึ่งช่องทางธุรกิจเล็ก ๆ ของผมแล้วกันว่าจากความเปลี่ยนแปลงของสุขภาพเราก็สามารถเป็น inspiration ให้กับคนได้ และ inspiration เหล่านั้นก็แปลงเป็นธุรกิจให้กับตัวผมได้เช่นเดียวกันครับ